มันมีสองสีเพื่อนๆ อันนี้สีเลือดหมูเนาะ นี่ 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 อันนี้สีเลือดหมูเพื่อนๆ อันนี้สีม่วง อันนี้สีเลือดหมู อันนี้สีเหลือง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน อันนี้จอยเตรียมของให้พี่แอนดี้เอาไปบ้านย่าจ้ะ อันนี้ของที่ว่าจอยซื้อให้ลูกสาวจอย แจ็คเก็ตมีอยู่สามตัวจ้ะ แจ็คเก็ตหนังเนาะ ทีนี้น้องไมค์เขาไม่ใส่แล้ว จอยก็จะให้ย่าจ้ะ ถ้าย่าจอยไม่เอา ก็ให้พี่สาวแอนดี้จ้ะ ส่วนใหญ่ย่าจอยจะเก็บเอาไว้เนาะ ส่วนนี่คือที่ย่าโจนวานให้จอยเอาไปร้านมือสองจ้ะ นะ ย่าโจนให้จอยเอาไปร้านมือสอง ทีเนี้ย พอดีย่าจอยอ่ะเขาทำงานในร้านมือสอง อยู่แถบที่แม่ย่าจอยอยู่ จอยก็เลยเอาเสื้อผ้าย่าโจนทั้งหมดเนี่ย ให้ย่าจอยเอาไปร้านมือสอง ร้านที่ย่าจอยไปทำงานอยู่อะจ้ะนะ ร้านมือสองที่ย่าทำงานอยู่ ให้แกเอาไปไว้ที่ร้านนู้นเพื่อนๆ เพราะว่าที่แถบย่าอยู่อะ คือมันอยู่ตามชนบท แล้วทีนี้คนเฒ่าคนแก่เขาจะอยู่อาศัยเยอะ แล้วมันสามารถขายได้จากตรงนู้นที่นู่นเนาะ แต่ถ้าในหมู่บ้านจอยส่วนใหญ่อะ เสื้อคนชราเพื่อนๆ คนแก่คนชราเขาจะไม่ค่อยเอามาแขวนขวาขายอะเพื่อนๆ เพราะว่าส่วนใหญ่จะมีแต่วัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นแล้วก็คนวัยประมาณจอยเนี่ยเพื่อนๆ เขาจะไม่ใส่เสื้อผ้าแบบนี้กันจ้ะนะ เขาจะไม่ใส่เสื้อผ้าสไตล์แบบนี้กัน จอยก็เลยให้ย่าจอยเอาไปที่ตรงที่ย่าจอยทำงานอยู่จ้ะนะ ชาลันตี้ ร้านมือสอง ที่ย่าจอยทำงานอยู่ ส่วนใหญ่คนเฒ่าคนแก่ที่นั่นเขาจะซื้อกันเพื่อนๆ จอยเลยเอาให้พี่แอนดี้เอาไปบ้านย่า เพราะย่าแกไม่อยู่บ้านไง ย่าแกไปงานปาร์ตี้ ที่แรกแกจะมาเอาเองนั่นแหละ แกไปงานปาร์ตี้ แกมาไม่ได้ ส่วนนี่ก็ผักจ้ะ ที่จอยเก็บมา จอยก็แบ่งเอาไปให้ย่า แต่ยังไม่ได้ล้างนะ ให้ย่าล้างเอง เพราะว่าถ้าจอยล้างแล้วมันจะเน่า เพราะกว่าย่าจะกลับบ้านก็อีก 2 วันอะ ให้แกเอาใส่ในตู้เย็นอย่างเงี้ย ให้พี่แอนดี้ใส่ในตู้เย็นอย่างงี้ แล้วก็เขียนโน้ตบอกย่าว่าก่อนจะกินก็ล้าง เพราะว่าถ้าจอยล้างเลยอะมันจะเน่า มันจะเสียจ้ะนะ เพราะว่ามันมีน้ำอะ แล้วจอยก็ได้แบ่งเอาให้กับเพื่อนบ้านที่แม่เจ้าน้องหมาไปถุงหนึ่งจ้ะ เนี่ยจ้ะ เตรียมตัวเอาไปให้ย่า ให้พี่แอนดี้ไป จอยไม่ได้ไปจ้ะนะ พี่แอนดี้ไปธุระไง ขนของขึ้นรถจ้ะ วันนี้แดดดี จอยเลยตากผ้า ขนของขึ้นรถไปบ้านย่า ย่าไม่อยู่บ้านหรอก แต่พี่แอนดี้อ่ะเขาจะไปทำธุระของเขาเพื่อนๆ วางเต็มกับนั่นเลย อย่าลืมผักนะ ผักแม่ของแม่ด้วยแอนดี้ โอ้โห เต็ม <laughs> นี่แหละ บอกให้พี่แอนดี้เอาผักเพื่อนๆ เอ้ย ผักที่ป้าจอยเก็บมาให้แกเอาไปให้แม่แก อันนี้จอยไปเพาะเอาไว้ที่ในสวนนะเพื่อนๆนะ พอดีอ่ะมันติดต้นมันโตแล้วจอยเลยมาปลูกหลังบ้าน มันดูสวยดีจ้ะ นี่จอยก็ปลูกของจอยอย่างเงี้ยแหละเพื่อนๆ อันนี้มันไม่รู้เหี่ยวๆไง บอกไม่ถูก อันนี้โอเคอยู่ นี่ จอยขยาย ฝนไป เสื้อผ้าก็เริ่มแห้งแล้วจ้ะ ดอกอันนี้ก็เริ่มจะเปลี่ยนสีละ เก็บผ้าเก็บผ่อนเพื่อนๆ เอ้ย ไอ้นี่ละ มันแห้งละ แดดดี แห้งแล้ว แห้งแล้ว พี่แอนดี้เขาตากผ้าให้จอยเมื่อเช้า ไปส่งจอยที่สวน แล้วก็ไอ้นี่ กลับมาตากผ้าให้ กลับมาตากผ้าให้ จอยปั่นผ้าไว้รอบนึง แล้วน้องแอนเขาตื่นมาเขาก็มาซักอีกรอบนึงอะจ้ะ นี่ก็ชุดเยี่ยมทำงาน ตากอย่างนี้มันแห้งไวจ้ะ บางคนก็ตากใส่ไม้แขวนนั่นแหละ มันเขาก็ตากเห็นไหม ใส่ไม้แขวน ข้างบ้านเขาก็ใส่ไม้แขวน แล้วก็ตากเหมือนจอยจ้ะ แล้วแต่สะดวกใครสะดวกมันเนาะ ตากผ้ามันไม่มีการตากผิดตากถูกหรอกเพื่อนๆ ขอให้ตากให้แห้งไม่เหม็นอับแค่นั้นก็พอ สะดวกแบบไหนก็ตากแบบนั้น ใช่ไหม ดอกไม้จอย กางเกงยีนปล่อยไว้สักครู่ก่อนจ้ะ พอดูแล้วกางเกงยีนนี่จะแห้งช้าอยู่ แล้วก็นั่งเงี้ยเพื่อนๆ วันนี้ร้อนจ้ะ อากาศร้อน จอยก็ไม่ได้ไปกับพี่แอนดี้หรอก เพราะว่าแกไปธุระไงเพื่อนๆ นะ จอยก็เหนื่อยๆ เข้าสวนมา กลับมาจากสวนมาก็เหนื่อยอะจ้ะ เหนื่อยไม่อยากจะเดินทางไปไหน แล้ววันนี้รถมันติดด้วยเพื่อนๆ เพราะว่าที่ยอร์กมันมีการแข่งม้าเนาะ แข่งม้า แล้วก็ที่มอร์เทนก็มีเกี่ยวกับพวกเทศกาลอาหารและเครื่องดื่มอะเพื่อนๆ นะ ของฝรั่งนี่แหละ ก็จะมีของไทยปะปนด้วยมั้ง จอยไม่ค่อยไปหรอก แต่ส่วนใหญ่ย่าจอยกับพี่สาวแอนดี้จะไปไงนะ จอยไม่ค่อยไปหรอกจ้ะ ปีนี้ย่าจอยก็ไม่ได้ไป เพราะว่าเขาไปงานวันเกิดลูกเลี้ยงไง ก็เขาไม่ได้ไป พี่สาวแอนดี้ก็ไม่ได้หยุดงานวันเสาร์อาทิตย์เนาะ ก็เลยไม่ไป ลูกแพร ลูกแพรที่ไหนล่ะ อะไรนี่แพร แพรไม่ได้ปลูกแพร จะลูกแพร ลูกแพรอีกแล้วจอย ลูกพลุมจอยนะ ลูกพลุม ลูกพลัมจอยนี่โห สุดยอดเพื่อนๆ เขียวมากเลยเห็นไหม เท่ากับไอ้ลูกองุ่นแล้วเนาะ เห็นไหม เนี่ย ใหญ่ยังกับลูกองุ่นแล้วเนี่ย ดิ เนี่ย เท่ายังกับลูกองุ่นแล้ว ถ้าลูกมันเยอะขนาดอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยลูกโตเพื่อนๆ นะ ลูกมันจะไม่ค่อยโต ไม่ได้แบบว่าตอนลูกใหญ่ๆ ลูกที่แบบสุกแล้วมันจะไม่โตมากอะนะ พูดถึงอะ โบตัน โบตันก็สวยสวย มันเริ่มจะบานแล้ว ตรงเนี้ยเริ่มจะบาน รดน้ำมากก็ไม่ไหว มันรากมันจะตายจ้ะ ร้อน นี่ไง อันนี้สวย อันนี้จอยเพาะเอาไว้เนี่ย ดอกไม้เหมือนคุณนายตื่นสายอะเนี่ย ในกระถางเนี่ย ดอกนี้ก็ตายไปกอหนึ่งแล้วจ้ะเนี่ย หนอนกินราก สวยนะ มันเหี่ยว มันตาย นี่จ้ะ ส่วนใหญ่บ้านจอยนี่จะเข้าออกหลังบ้านนะเพื่อนๆ อันนี้คือหลังบ้านไม่ใช่หน้าบ้านนะ หน้าบ้านพวกจอยจะไม่เคยเข้าออกกันจ้ะ จะปิดตายเลย ไม่เข้าออกจ้ะ จะเข้าออกก็หลังบ้าน จอดรถหลังบ้านแล้วก็เข้าหลังบ้านเลย จะไม่เข้าหน้าบ้านจ้ะ เพราะว่าเข้าหลังบ้านนี่ก็จะถึงครัวเลยจ้ะนะ เข้าด้านหลังครัวเลย แต่ถ้าว่าเข้าหน้าบ้านเนี่ยมันก็จะตรงทางบันไดขึ้นบนไปชั้นสองอะจ้ะ จอยเลยไม่เคยให้ใครเข้าออกหน้าบ้าน นอกจากหลังบ้านอย่างเดียวนะ ใครมานี่ก็จะต้องเข้าออกหลังบ้านจ้ะ ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาจะแถบที่จอยอยู่เขาจะเข้าออกหลังบ้านนะเพื่อนๆนะ เขาไม่เข้าออกหน้าบ้านกันจ้ะ นู่น เตรียมตัวละ ไปละนู่น นางบอกแล้วนะ ฉันจะเดินกลับมาอีกสักครู่ ฉันเอาของไปไว้ก่อน รองเท้านี่ไม่รู้จะเอาไปกี่คู่เพื่อนๆเอ้ย นางจะไปคุมวิ่ง จะไปช่วยเขาคุมวิ่ง เพราะว่าเพื่อนเขาโทรมาหาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจะบอกให้ไปช่วยคุมวิ่งหน่อยอย่างเงี้ยจ้ะนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าคนเขาไปวิ่งแล้วนางก็ต้องคอยดูว่าเขาเกิดอุบัติเหตุยังไงอะไรยังไงเงี้ย จะตาม เดินตามดูเขา ตามเช็คว่าคนเขาวิ่งถึงไหนถึงไหน แต่ว่าของแอนดี้นี่จะกี่กิโลไม่รู้ที่มันนางต้องตามเช็คดูคนว่าคนเขามีหลงเหลือไหมอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ มันก็จะมีหลายจุดอยู่ที่มีคนช่วยกันนะจ๊ะ นาง โอ้โห จะมากอดลา โอ้โห ดีใจเดิน โอ้โห บินมาเชียว มาแล้ว จอยก็สระผมเพื่อนๆ <laughs> ปากดำ โอ้โห บายบายอีก โอ้ รองเท้าอีแตะไปด้วย รองเท้าแตะไปด้วย
Yeah.
เออ ไปไปไปเพื่อนๆ จอยก็สภาพจอยก็อย่างนี้แหละ โอ้โห จุ๊บจุ๊บจุ๊บด้วย เออ หน่อย กอดกอดอีก เออ ไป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  โอ้ ไม่ต้องกระแดะ อันนี้กระแดะมากเลย แกล้งร้องไห้เพื่อนๆ รองเท้าแตะไปด้วยนะ เห็นไหม
I shall see you.
โอเค โอเค เจอกัน Monday Have a good time. Have a good fun and good time.
Got me cream. Got me trainers.
You got tablet?
Got my tablet.
Got everything.
Yeah.
Don't forget to put in the fridge. Yeah, straight away.
Just go and get some milk, bread, and I'm gonna just get a lasagna from the tea.
All right, just tag me, let me know.
I'll let you know when I'm there.
Okay, darling.
See you later, love.
Bye. Bye bye.
Bye bye.
Bye. Bye.
See you later, love.
Bye.
Take care.
Take care too. ไป บรรยากาศวันนี้ก็ โอ้ ดีจ้ะ
Is this here, love?
What is it? Oh, yeah, just leave in there. Oh, just give me now, Andy. เอามา Thank you.
Ta-ta, love.
Bye bye. ไป บายบาย ไปละ ไป ทีนี้กลับบ้าน อันนี้มันดอกอีกสีหนึ่งนี่เพื่อนๆ เออ มันมีสองสีเพื่อนๆ อันนี้สีเลือดหมูเนาะ นี่ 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 อันนี้สีเลือดหมูเพื่อนๆ อันนี้สีม่วง อันนี้สีเลือดหมู เออ อันนี้สีเหลือง เดี๋ยวนะ พี่แอนดี้ก็ไปแล้วจ้ะนะ จอยไม่ได้ไปด้วยหรอก อย่างที่บอกนั่นแหละจ้ะ เหนื่อย ไปสวน เออจ้ะ เสียงข้างบ้านเขาก็ดูหลานเพื่อนๆ พาหมาออกมาเล่นข้างนอก เพื่อนที่ว่าจอยให้พักไปนั่นแหละ เขาเอาหลานมาเลี้ยงด้วย หลานสองคน เล่นกันกรี๊ดกร๊าดอยู่นะ เห็นตะโกนบ่นกันหลายรอบละ <laughs> เด็กเนาะ ปากจอยก็ไม่ได้ทาลิปก็แห้ง นี่แหละจ้ะ หน้าตาไม่ตรงได้แต่งหรอกเพื่อน อาบน้ำมาก็นี่ เป่าผมแห้งแล้วก็มานั่ง โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย